อัปเดตรถใหม่ที่จะเปิดตัวในปี 2021 หรือปีนี้นี่เองนะ ตื่นเต้นมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ มาให้ดูกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่องเวดันการันตีอย่างนี้นะฮะต้องบอกว่าขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ต้องบอกว่าปีใหม่ปีนี้เราเจอเรื่องหนักหน่วงตั้งแต่ต้นปีนะก็คือเรื่องของโรคระบาดโควิดต้องบอกว่าอันนี้เป็นระลอกที่2นะก็ไม่อยากให้มันระบาดเพิ่มนะก็ต้องระวังกันหน่อยนะเพราะตอนนี้มันกระทบนะหลายๆอย่างกำลังจะไปด้วยดีโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์นี่กำลังจะเริ่มโอเคแล้วตอนนี้ต้องหยุดชะงักอีกรอบหนึ่งก็เป็นว่าสำหรับใครที่ไปพื้นที่เสี่ยงมานะครับก็อยากให้กักตัวไว้นะเพราะวันนี้มันไม่ได้ลำบากแค่ในคนในครอบครัวนะมันกระจายวงกว้างไปถึงธุรกิจการทำมาหากินของใครหลายคนก็เป็นว่าสู้ๆไปด้วยกันแล้วก็ผมเอาใจช่วยให้มันผ่านครั้งนี้ไปได้เพราะครั้งแรกเรายังผ่านไปได้เนาะครั้งนี้ต้องผ่านไปด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่งครับทีนี้กลับมานะพูดถึงรถใหม่ที่จะเปิดตัวในปี 2021 นี้นะแล้วก็บอกว่าชัดเจนมากๆในเรื่องของทิศทางยานยนต์แห่งอนาคตข้างหน้าวันนี้นะหลายๆคนก็ให้ความสนใจนะไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะทั่วโลกนะให้ความสนใจเรื่องของพลังงานสะอาดหรือพลังงานทางเลือกนะครับก็จะเริ่มเห็นเรื่องของรถไฮบริดรถพลังงานไฟฟ้านะซึ่งแต่ว่าตอนนี้หลายๆค่ายก็พยายามพัฒนาแข่งกันออกมานะครับเพราะว่าวันนี้หลายๆคนบอกว่าเอ้ยจะใช้รถทั้งทีเนี่ยอยากเน้นรถที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้พลังงานสะอาดนะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มที่ค่ายญี่ปุ่นกันก่อนแล้วกันค่ายญี่ปุ่นค่ายแรกที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้นะนั่นก็คือค่าย Honda นี่เองนะครับปีนี้นะฮะ Honda จะเปิดตัวตัวใหม่นะก็คือ All New Civic นะครับ 2022 ซึ่งต้องบอกว่า Honda Civic เนี่ยเป็นรถขนาด C segment นะฮะหรือรถโดยสารขนาดกลางที่มีรูปทรงสปอร์ตนะฮะถูกใจวัยรุ่นมากเป็นรถรุ่นหนึ่งของ Honda นะที่หมายมั่นปั้นมือว่าขายดีมากๆนะเจ้าตัว Honda Civic เนี่ยตัวนี้นะไอตัวโฉมปัจจุบันเนี่ยขายมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับแล้วรู้ไหมว่าวันนี้ยอดขายสะสมที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยขายไปแล้ว 1.5 ล้านคันน่ะฉะนั้นก็เลยบอกว่าถ้าจะทำออกมาใหม่เนี่ยเขาจะต้องทำรักษายอดขายให้ขายไม่คือต้องไม่แย่ไปลงไปกว่าเดิมนะต้องบอกว่าวันนี้นะ Honda Civic ตัวใหม่เนี่ยคอนเซปต์นะครับจะเน้นความเรียบหรูนะดูเป็น timeless design ปกติจะดูสปอร์ตนะแต่ครั้งนี้จะดูเรียบหรูกึ่งสปอร์ตนะครับซึ่งทรงเนี้ยเป็นทรงที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับดูไม่เก่าไม่ใหม่จนเกินไปนะครับแล้วก็ท้ายนะครับจะเป็นลักษณะเป็น 4 ประตูแบบคูเป้นะครับเพราะจริงๆเจ้าตัว Honda Civic มันมีแบบ 5 ประตูนะพวก Type R นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยวัยรุ่นจะชอบแต่ว่าถ้าเป็นคนแบบใช้ซีดานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าท้ายมันสั้นมันจะดูสปอร์ตขึ้นนะฉะนั้นตัวโฉมใหม่เนี่ยท้ายจะดูสั้นนะเป็นดูคูเป้มากขึ้นนะครับเครื่องยนต์นะขุมพลังจะเป็น 1.5 VTEC Turbo นี่เองแล้วคาดว่าตัวท็อปเนี่ยจะมีเรื่องของพลังงานไฮบริดใส่เข้าไปด้วยซึ่งตอนนี้ก็จะบอกว่า Honda นะเป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายแรกๆเลยที่ออกมาทำรถยนต์ไฟฟ้านะครับและวันนี้ Honda เองก็ประกาศชัดแล้วว่าเขา จะเน้นตัวพลังงานขับเคลื่อนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยมีการป่าวประกาศเรื่องของ e เทคโนโลยีที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวตัวนี้ e เทคโนโลยีที่เป็นไฮบริดเนี่ยเอามาขายในตัว Honda City ที่เปิดตัวไปในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา ฉะนั้นวันนี้นะ Honda Civic ก็เป็นรถอีกหนึ่งเรือธงของ Honda เขาก็ต้องใส่เทคโนโลยีใส่ความเรียบหรูเอาไปให้หมดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันว่าเจ้าตัวนี้เปิดมาจะขายราคาเท่าไหร่นะ แต่เขาคาดว่าจะเปิดตัวในปี 2021 ช่วงปลายปีนี้เนี่ยฮะ แล้วก็จะขายจริงในปี 2022 หรือปีหน้าถัดไปนี้เอง และบามาติดๆนะฮะด้วยเจ้าตัว All New Honda HR-V นี่เองนะครับ ผมจำได้นะตอนที่ SUV crossover เนี่ยออกมาใหม่ๆนะก็คือเจ้าตัว Honda HR-V นี่เองนะใครๆก็ชอบใครๆก็อยากได้นะ โดยเฉพาะสาวๆนะอยากได้รถ SUV ย่อส่วนที่ราคาถูกลงหน่อยจะซื้อ CRV ก็ไม่ไหวเนาะ HR-V เนี่ยล้านต้นๆ น่าจะเป็นคำตอบนะคนก็เลยแบบแห่กันเข้าไปซื้อนะด้วยรูปทรงที่มันดูสปอร์ตทันสมัยนะครับฉะนั้นวันนี้นะ Honda HR-V เนี่ยขายมาเนี่ยเข้าร่วมปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 แล้วนะ อายุ 7 ปีก็ตาม model life หรืออายุของโมเดลตัวรถนะฮะ All New HR-V เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้นะประมาณมีนาเมษายนนี้นะครับ ซึ่งดีไซน์เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์เดียวกับเจ้าตัว Honda Civic นะน่าจะเป็นดีไซเนอร์คนเดียวกันนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ก็คือดูมินิมอลเรียบหรูทันสมัยแล้วก็ดูสปอร์ตด้วย Man Maximum แล้วก็ Machine Minimum นะก็คือดีต่อคนนะฮะแต่อาจจะในเรื่องของเครื่องยนต์ฟังก์ชันอะไรไม่จำเป็นก็ตัดออกนะเพื่อให้ได้สมรรถนะที่ดีที่สุดนะครับเจ้าตัวนี้นะเขาบอกว่ากระจังหน้าเนี่ยจะดูกว้างขึ้นเหลี่ยมขึ้นนะครับแล้วก็มีขอบคาดเป็นโครเมียมนะดูหน้าตาคล้ายๆ Honda Odyssey นะครับไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าประมาณนี้ Honda Odyssey เนาะแล้วก็ตัวขุมพลังขับเคลื่อนนะก็เป็นตัว Honda Intelligent Multi-Mode Drive นะหรือ IMMD นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 แล้วก็ 1.8 นะครับรวมกระทั่งตัวท็อปเนี่ยจะมีไฮบริดใส่เข้าไปด้วยนะคาดว่าเป็นมอเตอร์ 2 ตัวนะครับต้องบอกว่า Honda HR-V ก็เป็นอีกหนึ่งเรือธงนะสำหรับ SUV crossover ของ Honda นี่เองนะครับก็เอามาติดตามดูว่าตอนทำออกมาราคาเปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่เพราะวันนี้ SUV crossover เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดที่แข่งกันเดือดมากๆนะ SUV crossover ผมบอกเลยว่าถ้าทำราคาหรือฟังก์ชันออกมาไม่ดีก็น่าจะแข่งยากเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาติดตามดูกัน ทีนี้เรามาดูค่ายที่ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือค่าย Toyota นี่เองนะครับปีนี้นะ Toyota ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากมายนะส่วนมากจะเป็นแนว minor change ซะส่วนใหญ่นะครับตัวแรกที่จะเอาออกมาปีนี้ก็คือ Toyota Camry 2021 Minor Change นี่เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะมีการปรับรูปลักษณ์ใหม่นะก็คือเน้นกระจังหน้าไฟหน้าให้ดูมันโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากขึ้นนะครับและมีการอัปเกรดนะเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของ Toyota Safety Sense นะครับก็คือเดี๋ยวนี้นะรถมันจะมีพวกระบบกล้องแล้วก็เรดาร์เนาะก็คือเพิ่มตัวนี้ให้มัน detect ระยะได้ไกลขึ้นแม่นยำมากขึ้นนะครับพร้อมกับเพิ่มระบบเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะฮะเจ้าตัว Cruise Control เนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะ Cruise Control ก็คือ การกดปุ่มโหมดที่รักษาความเร็วเวลาเราขับรถทางไกลนะมันก็จะรักษาความเร็วเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งค้างไว้นะครับรถมันก็จะรักษาความเร็วให้เอง ส่วนตัว Adaptive เนี่ยก็คือเป็นตัวที่สามารถปรับความเร็วนะฮะบางทีมันมีรถตัดหน้าแทรกหน้าเข้ามานะครับมันก็จะลดความเร็วลงตามรถคันหน้า ซึ่งมันจะลดความเร็วได้ก็คือจะมีตัวกล้องหรือเรดาร์เนี่ย detect อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งตรงนี้ Toyota ก็ได้เพิ่มฟังก์ชันนี้เข้าไปให้มากขึ้นในตัว Camry 2021 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ทำออกมาก็คือเจ้าตัว Toyota CHR นะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เป็น Minor Change โดยแต่งในชุดของ GR Sport นะครับ เมื่อก่อนเราจะได้ยินเรื่องของ TRD Sport เนาะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าสำนักแต่งอันใหม่ของ Toyota นั่นคือสำนัก GR Sport ก็ย่อมาจาก Gazoo Racing นะครับ เจ้าตัว CHR ตัวใหม่เนี่ยมีการปรับช่วงล่างให้หนึบแล้วก็เกาะถนนมากขึ้นนะครับ บวกกับเปลี่ยนไฟหน้ากระจังหน้านะให้ดูสปอร์ตตามสไตล์ GR Racing เนาะ แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์นะขุมพลังเจ้าตัวนี้นะก็คือจะเป็น 2.0 Hybrid นะครับ แล้วก็ 1.8 เบนซินเทอร์โบนะครับ ซึ่งคาดว่าไอ้ตัว 1.8 เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาอยากจะทำขายอีกหรือเปล่านะครับ แต่ตัว 2.0 Hybrid เนี่ยเป็นที่นิยมมากกว่าละกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำออกมาแล้วราคาจะปรับเปลี่ยนจากของเดิมมากน้อยแค่ไหน เรามาดูค่ายที่ 3 กันก็คือค่าย Nissan นี่เองนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เราก็จะเห็นว่า Nissan เนี่ยขยันออกรถใหม่ๆ มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมก็ก่อนเนี่ยจะเห็นว่า Nissan เองเขาก็มีปัญหาภายใน โดยเฉพาะเรื่องปัญหาการเงินเนาะวันนี้ Nissan เองเขาก็มีนโยบายที่จะพลิกฟื้นให้ Nissan กลับมาให้ได้นะก็คือชื่อโครงการ Nissan Next นะครับออกรถออกมาทั้งหมด 12 โมเดลภายใน 3 ปีนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Nissan Ariya นะครับคือเป็นรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้า 100% นะครับ เป็นรถ SUV C segment นะฮะหรือ CSUV นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะเปิดตัวในปี 2019 ที่โตเกียวมอเตอร์โชว์นะเป็นตัวต้นแบบนะครับ และคาดว่าจะเปิดตัวในกลางปีนี้ที่ญี่ปุ่นนี่เองนะครับ เจ้าตัวนี้นะสเปคมีออกมาเป็น 4 รุ่นนะครับ ก็คือมีแบ่งตามแบตเตอรี่นะฮะมีแบตเตอรี่ขนาดเล็ก 65 กิโลวัตต์อาวแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่จะเป็น 95 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็มีขับ 2 กับขับ 4 เนาะ0ถึง100 ตัว low เนี่ยใช้เวลา 7.6 วินาที ส่วนตัวท็อปนะครับก็จะใช้เวลา0ถึง100เนี่ย 5.1 วินาทีเท่านั้นนะครับ ต่อ 1 การชาร์จนะคะเขาบอกว่าวิ่งได้ 580 ถึง 610 กิโลเมตร ราคาคาดว่าจะเปิดตัวที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านเยนนะครับ หรือตีประมาณ1ล้าน5แสนบาท ถ้ามาถึงบ้านเรานะภาษีนำเข้าอีก 20%เนี่ยคาดว่าน่าจะประมาณ 2 ล้านปลายๆเนาะขนาด Nissan Leaf มาถึงบ้านเรายังเกือบ 2 ล้านล้าน9นะคะวันนี้เขาก็ลดราคาลงมาหน่อยนึง ก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูติดตามสำหรับเจ้าตัว Nissan Ariya ที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่พวงมาลัยขับขวาแล้วก็มีลุ้นอาจจะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราช่วงปลายปี อีกตัวหนึ่งนะของค่าย Nissan ที่จะเปิดตัวในปีนี้ก็คือ Nissan Terra Minor Change นะครับ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ Nissan ได้ยกเลิกเจ้าตัว X-Trail ออกไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า SUV บ้านเราขายได้ไม่ค่อยดี คนนิยมไปใช้ SUV crossover กันมากกว่านะครับ ฉะนั้นพอเป็นพวก 7 ที่นั่งขึ้นไป ถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยก็จะต้องเป็น PPV หรือกระบะดัดแปลงเนาะ หลังจาก Nissan ได้เปิดตัว Navara ตัวใหม่เมื่อปลายปีงาน Motor Expo ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวหน้าตาเป็นไฟตัว C นะ ไฟหน้าตัว C กระจังหน้าดูบึกขึ้น เครื่องยนต์เป็นตัวใหม่ 2.3 Bi-Turbo นะฮะหรือเทอร์โบคู่นี่เองนะครับก็ทำให้ Nissan Terra ต้องถูกเปลี่ยนโฉมไปด้วยนะครับเพราะว่าในกลุ่มกระบะ 7 ที่นั่งเนี่ย Nissan Terra เนี่ยอยู่หลังท้ายนะเพราะว่าหน้าตาไม่ฉีกกับกระบะเท่าไหร่นะคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะกระบะตัวท็อปแล้วเนี่ยถ้าเป็น 7 ที่นั่งมันต้องท็อปขึ้นมาอีกนะต้องดูสวยนะเหมือนอย่าง Fortuner นะคือหน้าตามันฉีกไปเลยคนก็เลยนิยมมากกว่านะครับแล้ววันนี้ m ิ X ก็แซงขึ้นมาเป็นที่ 2 เรียบร้อยแล้วเพราะว่ารูปลักษณ์มันดูฉีกขึ้นมาบวกออปชันที่ให้มาจัดเต็มนะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูว่า Nissan พอเปลี่ยนเป็น Minor Change เนี่ยจะกลับมาสู้กับค่ายอื่นๆได้หรือเปล่า ค่ายที่4นะฮะก็คือค่าย Mazda นะครับปีนี้ Mazda เนี่ยคนให้ความสนใจก็คือเจ้าตัวกระบะ BT50 Pro นี่เอง เพราะบ้านเรานิยมใช้กระบะเนาะต้องบอกว่ากระบะ Mazda ตอนนี้นะขายไปแล้วนะเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วเนาะขายให้กับฝั่งออสเตรเลียอย่างเดียว ยังไม่ได้มี plan ที่จะมาขายในเมืองไทย ซึ่งปีนี้ก็มีลุ้นว่าเขาน่าจะมาทำตลาดในเมืองไทยด้วย ซึ่งเจ้าตัว BT50 Pro ตัวนี้นะฮะก็ผลิตร่วมกับ Isuzu นะครับก็คือใช้แพลตฟอร์มใช้ body เนี่ยร่วมกับ Isuzu เพียงแต่หน้ารูปลักษณ์ดีไซน์ภายในช่วงล่างเนี่ย Mazda ใช้ Know How ใช้ดีไซน์ของทีมตัวเอง ก็คือดีไซน์สไตล์ Kodo Design ดูรูปลักษณ์เนี่ยจะเหมือนเจ้าตัว CX-5 บวกกับ Mazda 3เนาะมีความเรียบหรูมีความเป็นเก๋งมีความเป็น SUV ตรงนั้นนะครับซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยก็ใช้ร่วมกับ Isuzu นะเพราะอย่าลืมว่า Mazda กับ Isuzu เคยจับมือกันมาอยู่แล้วนะเขาก็ใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu มีเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลเทอร์โบนะแล้วก็ตัว 1.9 ซึ่งตัวที่ขายอยู่ที่ฝั่งออสเตรเลียจะเป็น 3.0 ล้วนๆนะครับทีนี้ต้องมาดูว่าถ้ามาขายฝั่งไทยเนี่ยน่าจะต้องเอาตัว 1.9 เพราะว่าบ้านเรากำลังซื้อมันสู้ออสเตรเลียไม่ได้ค่าเงินเขามากกว่าเราเนาะแล้วก็ได้ข่าวแว่วๆมาจากฝั่งออสเตรเลียว่ามันมีชิ้นส่วนบางส่วนที่ผลิตอยู่โซนยุโรปนะเป็นชิ้นส่วนที่ใช้ในเครื่องเนี่ยซึ่งตอนนี้โรงงานซัพพลายเออร์ฝั่งนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถผลิต part ได้เนื่องจากโควิดมันลามนะก็ทำให้อาจจะมีผลหยุดรายการผลิตถึง 3 เดือนเลยทีเดียว ฉะนั้นอันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีผลทำให้การผลิตหรือที่จะผลิตขายในบ้านเราเนี่ยเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่าก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้ BT50 Pro เนี่ยคาดว่าถ้าไม่ติดอะไรน่าจะมาขายบ้านเราแน่นอน อีกตัวหนึ่งของค่าย Mazda นะที่คาดว่าจะเปิดตัวในปีนี้ก็คือเจ้าตัว Mazda 2 All New นะครับก็คือเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับต้องบอกว่ารถ Mazda 2 เองเนี่ยเป็นรถ City Car ที่ได้รับการยอมรับนะแล้วว่าขายดีนะเพราะว่าด้วยดีไซน์สมรรถนะและราคาที่ไม่แรงนะครับทำให้คนนิยมใช้นะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้รถสไตล์ City Car ในบ้านเราเนี่ยได้ผลตอบรับค่อนข้างน้อยลงนะครับด้วยกระแส SUV crossover นะไม่ว่าจะเป็น B SUV C SUV กำลังมาฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่า Mazda 2 เนี่ยน่าจะเป็น B SUV นะฮะหน้าตาน่าจะคล้ายๆ MX-30 ที่เป็นไฟฟ้านะครับที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเครื่องยนต์นะก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินกับดีเซลและที่เพิ่มขึ้นมาในอนาคตมีแววก็คือน่าจะเป็นตัวโรตารี่ที่จะเอามาไว้ปั่นไฟอันนี้น่าจะขายในเวอร์ชั่นญี่ปุ่นก่อนนะครับอารมณ์เหมือน Nissan Kicks นะก็คือมีเครื่องยนต์น้ำมันเอาไว้ปั่นไฟแล้วเอาไฟไปขับเคลื่อนตัวรถอีกทีหนึ่งนะก็เป็นว่าสำหรับ Mazda 2 ปีนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเปิดตัวอย่างน้อยๆในญี่ปุ่นเนี่ยได้เห็นแน่นอน มาถึงค่ายที่ 5 นะมิตซูบิชินะซึ่งปีนี้มิตซูบิชิจะเอาโมเดลใหม่เข้ามาทำตลาดก็คือ Eclipse Cross นี่เองนะฮะซึ่ง Eclipse Cross นะก็คือเป็นรถสไตล์ SUV crossover ขนาด C segment นะฮะหรือ C SUV นี่เอง อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ Dynamic Shield เนาะก็คือกระจังหน้าดูสปอร์ตไฟหน้าแหลมๆดูโฉบเฉี่ยวนะซึ่งเราบอกว่าคอนเซปต์ Dynamic Shield เนี่ยอันนี้เป็นดีไซน์ที่ทำให้ Mitsubishi เนี่ยขายดีแบบก้าวกระโดดมากขึ้นใน 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าจริงๆไอ้ Eclipse Cross เนี่ยเปิดตัวในอินโดนีเซียไปเรียบร้อยแล้วเมื่อปี 2017 และได้ขายไปเมื่อปี 2019 นะครับก็คิดว่าเนี่ยตัวนี้น่าจะผลิตที่อินโดและส่งขายในไทยเหมือนอย่างเจ้าตัว Mitsubishi Xpander นะแต่ Xpander มันจะเป็นแนวเหมือนรถตู้ MPV เสียมากกว่าฉะนั้นตัวนี้มันจะดูแบบว่าสปอร์ตขึ้นเพรียวขึ้นนะไม่ดูเป็นตู้นะครับซึ่งตัวระบบขับเคลื่อนหรือขุมพลังเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบนะเทคโนโลยี MIVEC นะครับอีกอันหนึ่งที่เขาจะเพิ่มขึ้นมาในสำหรับเจ้าตัว Eclipse Cross ก็คือเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะหรือ PHEV เหมือนเจ้าตัว Outlander นี่เองนะครับอันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ยราคาจะเป็นยังไงสำหรับ Outlander เมื่อ Motor Expo ที่ผ่านมาต้องบอกว่าราคาค่อนข้างสูงแต่ทว่าได้ผลตอบรับดีมากๆนะเพราะผมไปคุยกับเซลล์มาเซลล์บอกว่าโอ้ยคนเข้ามาถามกันเยอะมากนะด้วยชื่อเสียงของมิตซูเนี่ยคนก็ยังเชื่อว่าเอ้ยราคาแพงแต่สมรรถนะน่าจะดีฉะนั้นถ้าทำ Eclipse Cross เป็นตัว Plug-in อันนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะสำหรับเจ้าตัว Eclipse Cross หรือรถใหม่ของมิตซูที่มาทำตลาดในปีนี้ เรามาถึงค่ายที่ 6 กันนะฮะก็คือค่ายน้องใหม่นะที่กำลังจะมาทำตลาดในบ้านเราเป็นครั้งแรกนะก็คือค่าย Great Wall Motor หรือ GWM นี่เองนะครับซึ่ง Great Wall เนี่ยก็ได้ขนทัพมานะคาดว่าจะเปิดตัวแน่นอนก็คือในกลุ่มของ SUV Crossover นั่นก็คือเจ้าตัว Haval H6 นะซึ่งเป็นตัวดีไซน์อันใหม่ล่าสุดหรือ All New นะครับซึ่งตัวนี้นะจะเป็นรถ SUV ขนาด C segment หรือ C SUV นี่เองนะครับซึ่งกะว่าเอามาชนอย่างพวก Honda CR-V Mazda CX-5 นะครับแล้วก็พวก MG HS นะเพราะว่าค่ายจีนวันนี้ก็มีแค่ MG นะที่ว่าราคาน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงสู้กันนะเครื่องยนต์นะก็มี 2 ตัวให้เลือกกันนะก็คือจะเป็นตัว 1.6 ลิตรเทอร์โบ 160 แรงม้า แล้วก็ 2.0 เทอร์โบ 187 แรงม้านะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าตามสไตล์นะรถแบรนด์ใหม่หรือแบรนด์รองเนี่ยก็จะต้องให้ออปชั่นจัดเต็มราคาต้องถูกกว่าค่ายญี่ปุ่นนะไม่งั้นโอ้โหเกิดยากมากๆโดยเฉพาะถ้ามันเป็นเครื่องยนต์สันดาปเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเจ้าตัว h a w a l เองเนี่ยเขาก็ได้ทำเป็นไฟฟ้า 100% นะแล้วก็ตัว Plug-in ออกมาแล้วในจีนนะเดี๋ยวก็ต้องมาลองดูว่าในอนาคตเขาจะเอามาขายด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งราคาเจ้าตัวนี้นะจะขายอยู่ที่ 900,000 นะครับก็ถือว่าราคาไม่แรงนะฮะแล้วกะว่าจะเปิดตัวในช่วงมอเตอร์โชว์ประมาณเดือน 4 เดือน 5 ที่จะถึงนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่คิดว่า h a w a l ไม่น่าพลาดนะก็คือกลุ่มรถยนต์ที่ยังถือว่าแข่งกันน้อยก็คือกลุ่มพวกรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือ Ora Good Cat นี่เองรหัส ES11 นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะในค่ายของ Great Wall นะครับหน้าตาก็คือจะเป็นดูแบบโอ้โหทรงคลาสสิกนะฮะทรงเหมือนอารมณ์ Nissan March แต่สวยกว่าเป็นรถ B segment นะฮะก็คือรถ City Car เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวเท่านั้นนะฮะขนาด 113 กิโลวัตต์นะครับ 1 การชาร์จเนี่ยวิ่งได้ 400 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ขนาด 47.8 กิโลวัตต์นะฮะ และไอตัวท็อปเนี่ยก็คืออยู่ที่ 59.1 กิโลวัตต์ ซึ่งตัวนี้นะราคาเปิดตัวที่จีนอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 ปลายๆนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูว่าถ้าเขาเอามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยหรือเอามาประกอบในเมืองไทยแล้วนะครับ ราคาจะเหลือเท่าไหร่ แต่คิดว่าถ้าเขาเปิดตัวราคาต้องแบบทำตลาดทำโปรโมชั่นนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวมารู้ว่าแบรนด์น้องใหม่อย่าง Great Wall Motor จะทำได้ดีขนาดไหนในงานมอเตอร์โชว์ที่จะถึงกัน มาถึงค่ายสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือค่าย MG นี่เองนะครับ ซึ่ง MG นะเขาบอกว่ามีลุ้นที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าชื่อ e-motion นะ e แปลว่าไฟฟ้า motion ก็คือการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือจะเป็นรถสไตล์สปอร์ตคูเป้นะฮะที่เขาจะทำออกมาเป็นไฟฟ้า 100% และจะทำจากตัวขับขวาก่อนโหต้องบอกว่าดีไซน์ออกมานี่สวยมากๆเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ0ถึง100เนี่ยใช้เวลาแค่ไม่เกิน 4 วินาทีนะครับเขาบอกว่ากำลังมอเตอร์ให้มากถึง 300 แรงม้านะต่อ 1 การชาร์จวิ่งได้ 482 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ากะเอามาสู้กับพวก Tesla Model 3 นะที่เป็นตัว Performance นะซึ่งตอนนี้ Tesla ออกมา Model Y ก็ต้องบอกว่าขายดีมากอันน่าอาจจะไปชนในกลุ่มนั้นนะครับ เพราะวันนี้ MG เขาก็ไม่ได้ทำตลาดในบ้านเรานะเขาก็ทำตลาดที่จีน และที่ตลาดที่เขากำลังโตก็คือฝั่งอินเดียนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะถ้าเขาทำไฟฟ้าคูเป้หรือตัวแบบรถยนต์ไฟฟ้าที่มันเป็น performance สูงขึ้นมาเนี่ยต้องมาดูว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนก็คือเป็นตัวเหมือนอารมณ์แบบเหมือน Tesla เปิดตัว Roadster ออกมานะโชว์ศักยภาพว่าเอ้ยไฟฟ้าฉันมีโน้ตฮาวฉันทำได้สมรรถนะสูงขนาดนี้ ฉะนั้นรถตลาดฉันก็ต้องทำได้ดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันนี้ MG ก็กลับด้านนะทำรถตลาดก่อนแล้วมาทำตัว High Performance ที่หลังนะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้เขาเปิดตัวคอนเซปต์มาตั้งแต่ปี 2017 ที่งานเซี่ยงไฮ้ Automotive Show และเดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำออกมาในปีนี้นะเขาน่าจะขายทางฝั่งอังกฤษนะฮะแล้วก็ออสเตรเลียก่อนเนื่องจากเป็นพวงมาลัยขวานะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวมาติดตามดูว่าหน้าตาของจริงจะเป็นอย่างไร ก็สรุปนะฮะสำหรับรถใหม่ที่จะเปิดตัวในปี 2021 นี้ก็จะเห็นว่าเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกเรื่องของไฮบริดพลังงานไฟฟ้าเนี่ยหลายๆค่ายก็ให้ความสำคัญนะก็จะเห็นว่าทางค่ายรถยนต์ฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยจะเน้นเรื่องของพลังงานไฮบริดนะฮะก็ค่อยๆ phase ตัวออกมาเริ่มจากสันดาปมาใส่ไฟฟ้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวพวกซัพพลายเออร์ผู้ที่ผลิตชิ้นส่วนเนี่ยจะปรับตัวไม่ทันนะจะล้มหายตายจากไปซะก่อนก็ค่อยๆทำค่อยๆ phase ตัวออกมากันไปนะซึ่งต่างกับค่ายรถยนต์ค่ายน้องใหม่อย่างค่ายจีนนะ Great Wall MG เนี่ยเขาก็แยก segment กันแล้วครับทำไฟฟ้าก็ไฟฟ้าสันดาปก็สันดาปก็ทำคู่กันไปนะแต่วันนี้ก็จะเห็นว่าค่ายที่ขยับเร็วที่สุดก็คือค่ายทางฝั่งจีนนะเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงชอบหรือเชียร์ค่ายไหนอะคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าปีนี้นะมีอะไรที่ต้องเจอต้องรับมือจัดการกันเยอะในธุรกิจยานยนต์นะวันนี้อาจจะเป็นขาลงนะแต่พวกพลังงานทางเลือกโดยเฉพาะรถไฟฟ้ามันกำลังเป็นขาขึ้นนะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ผู้คนให้ความสนใจนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะฮะสำหรับนี้จบเพียงนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ